หรือว่าเจ้านั้นมานั้นหลินปิงปัดอีมาตะเชียงใหม่
ปาดมาตะไก่แท้ล่ะเป็นโตหยังล่ะเนี่ยยืนพึ่งวิ่งพิงวิ่ง
อันนี้ฉันก็คือปอบโอ้ยเป็ด
เอา
โอ้กูหลง อันนี้ฉันก็คือเป็ด
อันนี้เป็ด
อันนั้นก็เป็นอีปอบ
อันนี้เป็นปอบ
และอีนั่นเขาเอิ้นว่าอีหยัง เมื่อไงเอิ้นผีหยัง
เอาผีจังไหนมาขายกระดง
เอาพันในตายจี
บ่แล้ว
โอ้ยป้า
เอาเว้าอยู่นี่สุดตายเลยตีเนี่ย
เอามันคือเหลียวเห็นกูสนะ
เอา จังไหนกูคือเหลียวเห็นสูสัน
มันมึงรักตายละจี
ว้าย ที่เว้าสู่ฟังบัดใดลืมคิดพอ
คิดเบิ้งดีๆมึงตายไป
เมื่อกลางเว้นนี่ขี่รถมา
เออ
ว่าสิมาล้ำน้ำเพลิน
เออ
ล้ำยุกูแก้วพะนะ
เออ
รถมาแหกโคง
ผีสุกพ่อมึงเอ้ย
ตายซ้ำยังวะ
ตายแล้วก็ยังมึงเจ้าของตายอยู่
ซ้ำพอเห็นกัน
เออ แฮะเจ้าของตายแห้งแล้วมึงมาหากินขามเทียนขามที่มันบ่ดี
เอาบ่ดีจังได
ต้องได้รับอนุญาตจากหลวงตาก่อน
ห่วยเฮ็ดจังไหนสิได้กินเนาะบ้านนี้แห้งหิวเขาบินมาตะไก่กระดอ
เออ
หลวงตาอยู่ไสล่ะ
มื้อนี้ สิมาปรึกษาหลวงตาว่าใกล้ฮอดวันเพ็ญเดือน10แล้ว
เออ
พี่น้องป้องไปญาติวงสหายสิมาใหญ่ข่าวสารอุทิศส่วนกุศลหาผู้ตายผู้ไว้ชน
โอ้ยมาปะเนาะบัด
เฮ็ดจังได เฮาจะคอยจะได้รับกองบุญกองกุศล
เออ
ถ้าอยากกินเหล้า จังไดปฏิท่านให้ไผ
เป็นประธานดอกเราเลยนะมันปอดเรา
เพิ่นประทานแล้ว
เอาปฏิท่านเราให้ไผผู้ตายจะที่ได้กินท่านให้หลวงพ่อตี
เพิ่น บ่แล้วเนาะ
ท่านให้ไผสนา
เพิ่นประทานให้ไผดอกเหล่ามันผิดศีลเพิ่นทานแต่ข้าวหวาน
ข้าวหวาน
เออ
ไป
เอาแม่นหยังล่ะบัดเนี่ย
หลวงพ่อ
ที่ว่าแม่นเขาสิมาฉลองโบสถ์
เอาปากว่าเอาก็เลยต้องเฮ็ดอะไรอ่ะ
สิได้กินบ่ล่ะข้าวมื้อเนี่ย
โอ้แต่มึงบ่กินมึงกันยังไงอยู่สแตกว่าขี่ผัก
ห่วย
อันนี้คนก็ยังท่านให้กูแล้วเดี๋ยวนี้ปลาหมึก
โอ้ยแม่นแล้วกินแต่เจ้าของผู้อื่นก็ได้เลี้ยตาใหม่ทันดัว
ท่านเพิ่นท่านให้ผู้ใดกินได้แต่ผู้นั้นผู้อื่นกินบ่ได้ขั้นจับคือมันหอนอันนี้จับมันหอนบ่หอนบ่
บ่ฮ้อนเนี่ย
กูว่าอยู่ว่ะ
มันสิฮ้อนได้จังไดละเบิ่งเนี่ยเย็นจนว่าเป็นน้ำแข็ง
ขนาดเอ้ยแสดง
เอาตีโอ้ยลืมบทตัวเนี่ยบัดใดอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยหอนน้ำกลน
ฮ้อนอยู่
กูว่าอยู่ว่ะ